เป็นโสดเพราะผีคอยตาม และเป็นคนสัมผัสผีได้ เรื่องเล่าสยองขวัญของบุคคลหนึ่งที่เป็นกระทู้ฟีเวอร์อยู่ในพันทิป ตีธารภูมิจึงขออนุญาตเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องเล่าจากสมาชิกหมายเลข สามสามสี่หนึ่งหกสองสี่ ดิฉันเป็นสาวชาวพัทลุง มีบ้านอยู่ที่อำเภอป่าพยอม เป็นลูกคนที่สามในบรรดาพี่น้องสามคน จริงๆควรจะเป็นสี่คนมากกว่า ถ้าหากว่าฝาแฝดของดิฉัน ไม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปก่อน ตั้งแต่ตอนห้าขวบ ดิฉันจึงเป็นแฝดที่ไม่มีแฝด จะมีก็แค่ รูปถ่ายที่พ่อกับแม่ถ่ายเอาไว้ตอนเด็กๆเท่านั้น แฝดของดิฉันที่เสียชีวิตไป มีศักดิ์เป็นพี่ เพราะเกิดก่อน หากจะถือว่าดิฉันเป็นน้องสุดท้องก็คงใช่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พ่อโกรธแม่มาจนดิฉันโตจนเข้ามหาวิทยาลัย ท่านก็ยังไม่เลิกโกรธ ดิฉันเคยถามพ่อว่า ทำไมถึงโกรธแม่ได้ขนาดนี้คะ คำตอบที่ได้คือ มันทำลูกกูตาย พ่อมีลูกชายสองคน คือพี่ชายของดิฉัน พอแม่คลอดพวกเราที่เป็นหญิงออกมาถึงสองคน พ่อท่านก็ดีใจมาก กระเตงพวกเราไปไหนมาไหนด้วยตลอด ใครๆเห็นต่างก็ชื่นชมในความน่ารักของเราสองพี่น้อง แต่วันที่เกิดเหตุ เพราะแม่อยากพาพี่สาวฝาแฝดของดิฉัน ไปบ้านยายที่อำเภอศรีบรรพต เพราะยายอยากเจอหลาน แต่แม่ไม่สะดวกที่จะพาไปได้ทั้งสองคน จึงพาพี่สาวของดิฉันไปคนเดียว แล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย ที่พ่อได้เห็นพี่สาวของดิฉัน เพราะแม่ถูกรถกระบะชนกระชั้นชิดที่สี่แยก แม่กับหลานของแม่ที่นั่งไปด้วย บาดเจ็บ แต่พี่สาวของดิฉัน คอหักตายคาที่ พอพ่อรู้เรื่อง พ่อก็ร้องไห้หนัก ตีอกชกตัวเองด้วยความแค้น พอพ่อเจอแม่ พ่อก็โวยวาย จะทุบแม่ให้ตายตามพี่สาวดิฉันไปด้วย ดีที่มีคนมาช่วยกันจับตัวพ่อเอาไว้ พอแม่หายเจ็บกลับมาบ้าน พ่อก็หอบเสื้อผ้าข้าวของของแม่มากองหน้าบ้าน สวดส่งไล่แม่ให้ไปอยู่ที่อื่น แม่ได้แต่โทษ กราบเท้าพ่อ พ่อไม่ยอม จนญาติพี่น้องคนอื่นต้องมาช่วยกันกล่อม ตอนนั้นดิฉันจำได้ว่า ดิฉันได้แต่ยืนมองตาปริบๆหลังจากนั้นมาภาพที่ดิฉันจำได้คือ พ่อไม่เข้าใกล้แม่เลย และไม่ยอมให้แม่เข้าใกล้ดิฉันด้วย ถึงดิฉันจะเป็นคนเข้าไปหาแม่เอง ถ้าพ่อเห็นพ่อก็จะรีบเอาตัวดิฉันออกมาจากแม่ พอเหลือแค่ดิฉันเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อก็หันมาประคบประหงมดิฉันเต็มที่ ตั้งแต่จำความได้ ดิฉันไม่เคยโดนพ่อดุด่าหรือตีเลย มีอะไรพ่อจะจัดการให้หมด บ้านของดิฉันทำอาชีพสวนยาง รอบบ้านมีแต่สวนยาง และแต่ละบ้านแถบนั้นก็ทำสวนยาง แล้วบ้านของดิฉันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ใคร ที่ใกล้ก็ต้องขี่จักรยานไป ซึ่งพ่อห้ามดิฉันไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนเด็ดขาด แต่ถึงอย่างนั้นดิฉันก็มีเพื่อนที่รุ่นราวคราวเดียวกันมาหาถึงบ้าน ก็จะมาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงขายของใช้ใบชบาแทนเงิน โตมาหน่อยก็เริ่มโดดยางที่ลานบ้าน ซ่อนหาในสวนยางหลังบ้านบ้าง ดิฉันเข้าเรียนที่โรงเรียนอนุบาลป่าพยอม และค่อนข้างเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆ เพราะดิฉันเป็นคนอัธยาศัยดี ไมตรีค่อนข้างดี และเป็นเด็กหน้าตาสวยแบบภูทรปนน่ารัก เป็นเด็กกิจกรรม หากจะบอกว่าดิฉันเป็นตัวท็อปคนหนึ่งของโรงเรียนในยุคนั้นก็คงไม่ผิด ดิฉันไม่เคยมีความรู้สึกรักหรือชอบใครตอนประถมเลย แต่ก็โดนพวกรุ่นพี่จากโรงเรียนมัธยม มาดักรอหน้าโรงเรียนเพื่อจะจีบ แล้วมาหลายคนจนมีเรื่องชกต่อยเพื่อแย่งชิงกันจีบดิฉันก็มี พ่อดิฉันรู้เรื่องนี้ดี ก็จะสั่งให้พี่ชายทั้งสองคนของดิฉันไปรับไปส่งดิฉันที่โรงเรียนตลอด โดยเฉพาะพี่ชายคนโตของดิฉัน จะเป็นคนคอยขวางเด็กผู้ชายคนอื่นอย่างมากๆเลย เพราะเป็นออกไปทางนักเลง มีเพื่อนเป็นนักเลงแถบนั้น พอดิฉันจบประถมหก ดิฉันก็ไปเรียนที่โรงเรียนควนขนุน ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมอีกอำเภอ ดิฉันจะนั่งรถโดยสารไปเรียนทุกวัน และพี่ชายก็จะคอยมารับที่ปากทางเข้าบ้าน เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน ดิฉันเป็นคนที่แปลก แปลกเพราะคนอื่นบอกว่า ดิฉันชอบนั่งเหม่อๆนิ่งๆบ่อยๆเวลาอยู่ที่โรงเรียน เปล่าเลย ดิฉันไม่ได้แปลก ดิฉันแค่มั่นใจว่าตัวเองมีสัมผัสพิเศษ เพราะเวลาดิฉันรู้สึกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณมาอยู่ใกล้ๆ หากดิฉันนั่งนิ่งๆตั้งใจ ใช้สมาธิสักนิด เหมือนดิฉันจะได้ยินเสียงดวงวิญญาณ ส่งเสียงพูดแหบๆออกมา แต่ดิฉันก็จับใจความอะไรไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่ เรื่องสัมผัสพิเศษอะไรแบบนี้ ดิฉันไม่เก่งขนาดจะสามารถพูดคุยติดต่ออะไรกับดวงวิญญาณที่ว่านั้นได้ เพียงแต่รับรู้และเห็นลางๆ หูก็ได้ยินเสียงของพวกเขาลางๆเช่นกัน ดิฉันรู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเก้าขวบ จำได้ว่าตอนนั้น ดิฉันอาบน้ำเสร็จ ก็ยืนเช็ดตัวหน้ากระจก ตอนกี่ทุ่มก็จำไม่ได้ รู้แต่ว่ามันมืดแล้ว และบ้านนอก ที่บ้านอยู่ในสวนยาง มันจะเงียบวังเวงมาก พอค่ำลง วันนั้นคนอื่นๆก็จะอยู่ที่ของเขาไป พ่อก็บ้าไก่ชน อยู่ข้างล่าง แม่ก็เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง ส่วนพี่ชายสองคนก็ไปขลุกบ้านเพื่อน บ้านของดิฉันนั้นเป็นบ้านเก่าๆ แบบฉบับไทยปักใต้ ฐานเป็นปูน แต่ด้านบนเป็นไม้สีมอมอ หลังคายังเป็นกระเบื้องแบบโบราณแผ่นเล็กๆ เป็นบ้านที่พ่อได้รับมรดกตกทอดมาจากปู่ และปู่ก็ได้มาจากทวดอีกที บ้านหลังนี้ดิฉันกลัวห้องของพ่อมาก เพราะจะมีรูปของทวด ปู่ และพี่สาวฝาแฝดของดิฉันแขวนอยู่ ตอนดิฉันหวีผมอยู่หน้ากระจก พอหวีหวีไป ดิฉันเห็นหน้าตัวเองในกระจก มันค่อยๆเปลี่ยนไป เป็นหน้าใครอีกคนที่คล้ายๆดิฉัน ตอนแรก ดิฉันก็คิดว่าตาลาย เลยลองเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ ถลึงตาใส่กระจก แต่เงาของดิฉันในกระจกดันยิ้มกลับ ยิ้มกลับใส่ดิฉัน จนเห็นฟันเต็มปาก ดิฉันตกใจผงะออกจากกระจกล้มตึง ก้นจ้ำเบ้า แล้วก็ร้องเรียกพ่อลั่นบ้าน พ่อ พ่อ พ่อได้ยินก็วิ่งดึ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 งขึ้นมาบนบ้าน แม่ก็ออกมาจากห้อง พ่อก็มาถึงประคองดิฉันไว้ แต่ถามว่าเป็นอะไร ทำไมถึงได้ลงไปนอนกองบนพื้นแบบนั้นล่ะ ดิฉันจำได้ว่า ตกใจปนกลัวมาก ตัวสั่น กอดพ่อ แล้วเล่าให้พ่อฟังแบบที่เจอเมื่อกี้ พอพ่อฟังจบ พ่อก็ตะโกนลั่นบ้านว่า พ่อตะโกนชื่อของแฝดพี่ดิฉันที่เสียชีวิต อย่ามาแกล้งน้องแบบนี้ น้องมันกลัว พ่อดึงดิฉันให้ลุกขึ้น แล้วก็ปลอบใจดิฉันว่า ไม่มีอะไรหรอกลูก พี่หนุ่ยมันมาหยอกเล่น นั่นคือครั้งแรก ที่ดิฉันได้เจอสิ่งที่เรียกว่าผีเต็มๆตา แล้วก็เป็นผีที่เป็นฝาแฝดของตัวเองนั่นแหละ เอาจริงๆดิฉันรู้สึกตัวคล้ายๆว่า พี่สาวดิฉัน เธอยังอยู่ตลอดนะ ไม่ว่าดิฉันจะไปไหน ถึงจะไปคนเดียว แต่ก็รู้สึกเหมือนมีใครไปด้วยตลอด แรกๆที่เจอและได้สัมผัส ดิฉันกลัวมาก พี่สาวฝาแฝดของดิฉัน เธอชอบโผล่มาแบบแวบๆให้เห็นตลอด จนดิฉันเริ่มไม่กลัว จนถึงจุดที่ดิฉันเอ่ยปาก ในวันที่ฉันขึ้นมัธยมตอนอายุ สิบสาม สิบสี่ แล้วว่า ให้พี่แฝดดิฉันออกมาคุยกันหน่อย แต่ก็ไม่เคยได้เจอจังๆอีกสักที แต่มีจุดที่พีคคือ มีคนมาถามพ่อว่า ทำไมปล่อยให้ลูกสาวมานอนที่แคร่ใต้ถุนบ้าน บ้านดิฉันจะเปิดไฟใต้ถุนบ้านไว้ตลอดคืน พ่อก็งง บอกลูกสาวอะไร ลูกสาวใคร ลุงคนที่บอกแกก็ชี้นิ้วใส่ดิฉัน บอกว่า ก็ลูกมึงคนนี้แหละ กูไปกรีดยางขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเที่ยงคืนนี่ เห็นลูกมึงนอนอยู่แคร่ใต้ถุนบ้านตลอด พอตีสองตีสามกูขี่รถกลับ เห็นนอนกระดิกเท้าเขย่าขาอยู่ กูก็ยังคุยกับเมียกูเลยว่าทำไมมึงปล่อยให้ลูกสาววัยกำลังวัยรุ่น มานอนใต้ถุนบ้านตอนดึกๆดื่นๆไม่กลัวคนมาฉุดเอาหรือ เออ พ่อก็ได้แต่หันมามองหน้าดิฉัน แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เป็นอันเข้าใจได้ว่าที่ลุงคนนั้นเห็นไม่ใช่ดิฉันอย่างแน่นอน มันไม่มีทางที่ดิฉันเนี่ยจะกล้าลงจากบ้านมานอนเล่นใต้ถุนบ้านตอนกลางคืน วันหนึ่ง แม่ของดิฉันที่ไม่กล้ามีปากมีเสียงอะไร นอกจากทำงานบ้านมานาน ก็มาเปิดปากคุยกับพ่อ ที่ไม่สู้จะเต็มใจคุยกับแม่นักว่า ฝันเห็นพี่สาวฝาแฝดดิฉัน มาคุยในฝันกับแม่ ว่ายังไม่ไปไหน ยังอยากอยู่ที่บ้าน อยากพาดิฉันไปอยู่ด้วย แม่ก็เลยรีบมาคุยกับพ่อ มาบอกเรื่องฝันนี้ พอพ่อรู้เรื่องก็กลัว รีบไปหาร่างทรงฤาษีที่นครศรี ไปคุยเรื่องนี้ ร่างทรงฤาษีก็บอกว่า อย่าไปกังวล แฝดพี่ดิฉันแค่เหงา วิธีแก้คือต้องทำให้วิญญาณแฝดพี่ดิฉันไม่เหงา ด้วยการให้ดิฉันกล่าวบอกทุกครั้ง เวลาจะออกจากบ้านไปไหนว่า จะไปนั่นไปนี่ให้พี่มาด้วยกันนะ วิญญาณแฝดพี่ของดิฉัน ก็จะได้ตามดิฉันไปไกลกว่าระแวกป่าพยอม และหากทำแบบนี้ ดิฉันก็จะได้รับผลดีมากกว่าผลเสีย เพราะจะมีพี่สาวติดตามปกป้องดิฉันจากสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งดิฉันก็ทำตามที่พ่อบอกให้ทำมาตลอด เวลาจะไปเรียน หรือไปเที่ยวไหนทุกครั้ง ก็จะกล่าวชวนพี่สาวฝาแฝดไปด้วย หลังจากนั้นมา ก็ไม่พบว่าพี่สาวดิฉัน จะมาก่อกวนอะไรใครในบ้านอีก แต่ดิฉันรู้สึกรับรู้ได้ตลอด เพราะจะอึดอัดในตัวเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวเสมอๆ และผลพลอยได้จากการมีวิญญาณพี่สาวฝาแฝดติดสร้อยห้อยตามดิฉันคือ ดิฉันจะรู้สึกเหมือนตัวเองนั่งคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างสองโลก เพียงแต่ดิฉัน ก้าวล่วงไปสู่โลกคนตายไม่ได้ ขนาดจะไปเห็นอะไรชัดๆ หรือสื่อสารใดๆ อารมณ์ประมาณ เรารับรู้ได้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้น ได้ยินก็เป็นเสียงซอกๆแซกๆ เหมือนคนพยายามฟังเสียง ที่มีน้ำกั้นอยู่ ทำให้ไม่เคยจับพูดอะไรได้เลย นอกจากเรา จะสัมผัสด้วยความรู้สึกของจิต ว่าตรงนั้นมีสิ่งนั้นอยู่ การนั่งเหม่อๆไม่หลับตาอยู่นิ่งๆคนเดียว แรกๆ เพื่อนๆหลายคนกลัว เพราะคิดว่าดิฉันเหมือนคนบ้า จนไม่กล้าวุ่นวายกับดิฉันมากมายนัก ถึงดิฉันจะอยู่ในระดับสวยของโรงเรียน เหมือนอวยตัวเองแหละ แต่เรื่องจริง แต่เวลาปกติ ดิฉันก็ใช้ชีวิตปกติ เฮฮาร่าเริงรั่วๆ น่ารักสดใสไปตามวัย พอจบมสาม ดิฉันก็ย้ายไปโรงเรียนสตรีพัทลุง การสัมผัสผีได้ของดิฉัน จะมีแค่พวกเพื่อนสนิทในกลุ่มจริงๆเท่านั้นที่รู้ และถึงมีคนอื่นรู้ เขาก็จะชอบมาท้าให้ดิฉันประมาณว่า ถ้าสัมผัสได้จริง ไปถามมาทีว่าหน้าออกอะไร หรือบางคนที่รู้ว่าดิฉันมีผีพี่สาวฝาแฝดคอยติดตามอยู่ ก็มักมาท้าแซวประมาณว่า นี่มันจอมเวทชัดๆ นั่งทำข้อสอบสบายเลย ใช้พี่สาวไปเอาคำตอบมาบอก คือพวกเขาคงไม่เข้าใจเลยว่า การสัมผัสผีได้ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน สัมผัสได้ของคนอื่นเป็นไงไม่รู้ แต่ของดิฉัน เราสัมผัสได้แค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขา และได้ยินเสียงบุ๋งบุ๋ง เหมือนเสียงคนพูดคุยกันในน้ำ ซึ่งจับสับไม่ได้ และดิฉันถ้าจะฟังก็ต้องนั่งเบิงตานิ่งๆ ตั้งใจเงียบๆ จนน้ำตาไหล เพราะไม่ได้หลับตา ถ้าหลับตาลง ก็ต้องมาเริ่มตั้งใจใหม่ จนเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เคยสงสัยตัวเองเหมือนกัน เพราะยิ่งโตขึ้น ความรู้เรามากขึ้น จนคิดว่าเราหูแว่วหรือคิดไปเอง หรือสมองมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เคยไปพบหมอเหมือนกัน แต่หมอก็บอกว่า สมองดิฉันปกติทุกอย่าง เวลาได้ยินที่ไหนดังๆ เรื่องเข้าองค์ทรงเจ้า ถ้าไปได้ ก็พยายามจะไป เพื่อให้เขาดูให้ว่าเราเป็นอะไร แต่ส่วนใหญ่ที่ไปดิฉันว่าของเก๊ทั้งนั้น เพราะหลายที่ที่ดิฉันไป และพยายามตั้งสมาธินิ่งๆ เพื่อจะจับสัมผัสกับสิ่งลี้ลับแถวนั้น หรือในสำนักนั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นจะมีอะไร นอกจากความว่างเปล่า ที่เคยเจอและคิดว่าน่าจะเป็นของแท้ คือที่วัดถ้ำสุมโน ที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง เพราะดิฉันเคยไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่นั่น เดินผ่านเหมือนจะเป็นหลวงพ่อแก่ๆ ดิฉันยืนหลบข้างผนังถ้ำยกมือไหว้ ท่านเดินผ่านดิฉันไป แล้วก็หันมาพูดว่า ที่นี่โยมไม่ต้องมาเฝ้าเขาหรอก ไม่ใช่ที่ของโยม เป็นที่ของสงฆ์ และธรรมะจะปกป้องเขาเอง โยมบอกให้เขากลับไปเถอะ แล้วท่านก็เดินไป ทิ้งให้ดิฉันกับเพื่อนสองคน ได้แต่งงว่าพระท่านไล่เราหรือยังไง ถึงมาบอกไม่ใช่ที่ของเรา แต่พอจะคิดเอะๆได้ว่า ไม่ต้องมาเฝ้าเขา อืม ดิฉันก็คงเข้าใจได้แล้วแหละว่า พระองค์นั้นคงเป็นของจริง เพราะเห็นอีกคนที่แฝงฉันอยู่ ฉันจึงเอ่ยปากบอกพี่สาวดิฉัน กลับบ้านไปเถอะพี่ อย่ามาเฝ้าเลย พระท่านว่าแล้ว พอกลับบ้านไป พ่อก็มาบ่นให้ดิฉันฟังว่า พี่สาวดิฉันมานั่งร้องไห้ใต้ถุนบ้านทุกคืน ตั้งแต่ดิฉันไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำมา ฉันก็ได้แต่เอ่ยปากบอกขอโทษที่ไล่กลับ แต่เจ้าของที่เขาไม่ต้องการให้อยู่ ช่วยเข้าใจด้วย ทุกวันนี้ดิฉันเข้ามาเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้ว ที่ราชภัฏสงขลา แต่ดิฉันไม่กล้ามีแฟน จริงๆคือมีคนมาจีบ แล้วเขาก็กลัวดิฉันมาก พอรู้เรื่องพี่สาวฝาแฝดที่ดิฉันเล่าให้ฟัง ถามว่าทำไมถึงกลัวและถอนตัว ก็ขนาดเคยมีคนมาจีบดิฉันคนหนึ่ง บอกดิฉันว่าเขากลัวเพราะมีวันหนึ่งเราขับรถไปเที่ยวงานลอยกระทง ที่สวนสนสองทะเล แล้วก็ไปนั่งตั้งวงดื่มสปายกันนิดหน่อยที่นางเงือก หลบๆในมุมมืด อาศัยว่าเราไปกันกับผู้หญิงหลายคน มีผู้ชายอยู่สี่คน รวมคนที่มาจีบเราด้วย พอกินกินอยู่ คนที่มาจีบเรา เขานั่งข้างๆเรา ก็ทะลึ่งตัวพุ่งไปนั่งอีกฝั่ง แบบร้องเฮ้ย ดังมาก เฮ้ย เขาก็ไปนั่งเกาะหลังเพื่อนอีกคน ที่อยู่อีกฝั่งของวง ทำหน้าตาแบบสอดส่องมาทางดิฉัน ดิฉันก็ไปถามว่า เป็นอะไร เขาก็บอกว่าสงสัยเขาเมา จังหวะหันไปด้านหลัง ดันไปชะเอกับใครไม่รู้ หน้าเหมือนดิฉัน แบบเห็นจ่อๆ ยิ้มให้ แต่ไม่มีฟัน เลยตกใจร้อง เฮ้ย เฮ้ย แล้วพุ่งตัวออกไปเพราะตกใจ พอหันกลับมามองก็ไม่มีใครแล้ว เหตุนี้คนที่มาจีบดิฉันแต่ละคน จะเจอแบบนี้ตลอด คือพี่สาวฝาแฝดดิฉัน จะโผล่มาให้เห็นแบบแวบๆแบบนี้เสมอ จนปัจจุบันนี้ คนมาจีบก็ยังไม่มี แต่จะเป็นพวกขาจร แต่เขาคิดจะมาจริงจังมักจะเจอพี่สาวดิฉันโผล่มาให้เห็น ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง ถ้าเจอแบบจังๆไม่ได้ ก็จะตามไปหลอกหลอนในฝัน จนดิฉันไม่กล้าคบใคร คงเพราะเขา อาจอยากให้ดิฉันเรียนให้จบ เพื่อให้พ่อสมหวังในตัวดิฉันก็เป็นได้ แต่ดิฉัน ก็ไม่เดือดร้อนอะไร ถ้าคนที่เข้ามาจีบดิฉันจะดีจริง พี่สาวดิฉันก็คงจะไม่กวนใจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่โสดค่ะ เพราะอยู่ในโหมดผีตามห่วง สวัสดี เป็นไงกันบ้างครับ สงสารคุณแม่ไหมครับ หากเรื่องราวนี้ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ เราจะนำเรื่องราวลี้ลับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ในทุกสัปดาห์ ขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากสมาชิกหมายเลข สามสามสี่หนึ่งหกสองสี่ กระทู้พันทิป หากใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ตีธารภูมิจะมาเล่าสู่ทุกคนฟัง